สวัสดีครับ วันนี้ Servovision มีชุดมอเตอร์รถไฟฟ้า เรือไฟฟ้าขนาดเล็กกำลังขับ ห้าถึงแปด กิโลวัตต์ เป็นเป็นขนาดกลาง แล้วก็กำลังต่อเนื่อง สิบ กิโลวัตต์ถึง สิบห้า กิโลวัตต์ อันนี้เป็นกำลังขับสูงสุด ถ้าแบบชั่วขณะจะได้ ยี่สิบ กิโลวัตต์ถึง สามสิบห้า กิโลวัตต์ ทางเรามีรุ่นความเร็วสูง หกพัน รอบต่อนาที ติดตั้งเกียร์ประสิทธิภาพสูงนะครับ มีอัตราทด สอง สาม สี่ หรือมากกว่าตามต้องการ มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำทั้ง มอเตอร์ แล้วก็ทั้ง controller นะครับ ชุดเกียร์สามารถใช้อัตราทดสูง ได้แรงบิดขาออกถึง ห้าร้อย นิวตันเมตร หรือมากกว่า ระบบเกียร์เป็นแบบ Planetary Gear มีการสูญเสียที่เกียร์ต่ำ มีทั้งการหล่อลื่นแบบจารบีเหลว แล้วก็ แบบน้ำมันนะครับ จะมีเกจวัดระดับน้ำมัน เกียร์นะครับ มีทั้งแบบเพลา นะครับ แล้วก็แบบหน้าแปลน อันนี้เอาไว้สำหรับต่อกับโหลด มอเตอร์ controller นะครับ เป็นแบบ sine wave ทำให้กินไฟน้อย มีระบบป้องกันครบ อุณหภูมิ เกินที่มอเตอร์และ control ก็จะมีการป้องกันกระแส เกินด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสายสื่อสารไว้สำหรับตั้งค่ามอนิเตอร์ต่างๆ มีสาย wiring harness แล้วก็มีสวิตช์ คันเร่งแบบมือบิด แบบคันเร่งแบบเท้า แล้วก็จะมีจอแสดงผลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ